กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ หกสิบแปด วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด EP ที่ สี่ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนา นะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขา ภยปตตาจะนิพยา โสกปตตาจะนิโสภา หุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุ คัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะ ละขังพัทวิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันทะมะยังปฏิทานคาถาโยภะนามะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุมุชิตาโสติกโรเตทะวิหารมณหเลเทราจะมัชชา นวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปาติอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปนภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัพภวา สังเสทชาตาอัฏฐวูปปติกา นิยานิกังธรรมวารังปกิจเตสเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะ จะหิตายะจะอเมเหรคตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานาคาถา หันธมยังปฏิทานาคาถาโย ภะนามะเส ปุญญสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุ สตานันตาปะมานะกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌะ ชัตตะเวริโนสตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจตุโวการาสังสารตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสทาหุนตุ อเวลาสุขชีวิโนเขมปะทัญจะปะโปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน